ดูแค่ตรงนี้ทางขึ้นก็
สวยมากอ่ะ
ใช่ครับ
คือเนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะ เดี๋ยวตอนเช้าอ่ะ
มันจะแสงมันจะทะลุช่องออกมาครับ
เออ มีความ
จริงๆ เนี่ยที่เป็นตาพิษเหล็กดัดฟันนะครับ
ทุกคนดูกันต้นพูดจริงไม่ได้ดูหน้าเลย
จริงๆอ่ะโหนี่เอกลักษณ์ถูก
ไหนมองตาผู้คุณผู้ชมดิอืมแต่ห้องเนี้ยคือจะบอกว่าโคตรสวยอีกห้องหนึ่ง
ใช่โอ้โห อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าคนเห็นดาวไหมครับ แล้วแบบ
หืม วิลล่าที่เพิ่งเปิดใหม่ใจกลางเมืองพัทยาที่มีความ luxury สูงที่สุดแห่งหนึ่ง เป็นบ้านพักพูลวิลล่าขนาดใหญ่ที่รองรับได้สูงสุดถึง สามสิบ คน แค่มาพักที่นี่ก็ได้รับความ luxury ตั้งแต่ประตูทางเข้าเป็นแบงค์ดอลลาร์จริงๆติดประตูเลย อาจจะเป็นบ้านพักพูลวิลล่าแห่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะตามหาอยู่ในขณะนี้ก็ได้ เป็นบ้านพักพูลวิลล่าที่อยู่แล้วสบายใจจริงๆ ที่นี่เขายังมีการอัญเชิญองค์พระพิฆเนศจากอินเดียมาประดิษฐานไว้ที่นี่ ขอพรและมีคนได้จริงๆด้วยนะ กับการตกแต่งที่ได้รางวัล Winner สองพันยี่สิบสอง World Design Award จาก Tag Award luxu สุดๆ และความพิถีพิถันในการออกแบบบ้านพักพูลวิลล่าที่นี่มีการออกแบบสเกลไว้จริงๆให้ดูด้วย และที่เล่ามาทั้งหมดนี้อยู่ที่ The Hidden Gem Pool Villa พัทยา และที่เล่ามาทั้งหมดนะครับ อยากจะเป็นไกด์นะครับ เผื่อเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาบ้านพักพูลวิลล่าขนาดใหญ่นะครับ ที่รองรับได้ถึงสูงสุด สามสิบ คนนะครับ แล้วก็อยู่ location ที่ใจกลางเมืองพัทยานะครับ ที่นี่ครับ The Hidden Gem Pool Villa พัทยาเนี่ยเขาเป็นสถานที่บ้านพักพูลวิลล่าขนาดใหญ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะฮะ แล้ววันนี้นะครับ Chillcheeva จะพาเพื่อนๆนะครับมาทุกทุกซอกทุกมุมนะครับของ The Hidden Gem Pool Villa พัทยาที่นี่นะครับว่ามีความน่าสนใจแล้วก็แต่ละห้องนะครับเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ ติดตามได้ใน อี พี นี้เลยครับ ภายในบริเวณชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีห้องครัวตกแต่งในสไตล์มินิมอลนะครับก็สามารถซื้ออาหารมาทำทานกันเองได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับของชั้นหนึ่งเนี่ยตรงบริเวณที่ด้านกว้างนะครับจะมีเป็นแบบเหมือนกับที่โล่งๆนะครับเอาไว้นั่งคุย chill out กันนะครับอยากจะบอกว่าชิลสุดๆเลยทีเดียวครับ การตกแต่งนะครับเขาก็ใส่ใจในรายละเอียดนะครับเขาจะแบ่งเป็นโซน smoking ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับ แล้วก็ในส่วนของเตานะครับเตาปิ้งเนี่ยมีรองรับไว้ทั้งหมดถึงสี่เตาเลยทีเดียวนะครับ จากจุดบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ ตรงโซนที่นั่งชิลนะครับ เราสามารถมองเป็นชาน ยื่นออกมาจากด้านบนชั้นสองได้นะครับ ได้รับบรรยากาศแบบชิลๆนะครับ ถ่ายรูปกันแบบทุกมุมเนี่ยอยากจะบอกว่าสวยจริงๆนะครับ สวยทุกมุมเลยนะฮะ บริเวณ outdoor ชั้นหนึ่งนะครับที่ว่าชิลเลยนะครับ ด้านใน indoor ชั้นหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเป็นโถงนะครับ แล้วก็มีโซฟาขนาดใหญ่นะครับ เรียกได้ว่าสายตี้ที่แบบไม่อยากจะร้อนมากนะครับ ก็มานั่งชิลตรงนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่า luxu จริงครับ และก็สมคำล่ำลือจริงๆนะครับ กับการรับรางวัล Winner สองพันยี่สิบสอง นะครับ World Design Awards ของ The Hidden Gem Pool Villa ที่นี่นะครับ เขามีการตกแต่งอย่างพิถีพิถันนะครับ แล้วก็ทุกมุมนะครับ จะเป็นแบบ Art Gallery ดีๆ นี่เองนะฮะ นอกจากภายนอก outdoor และ indoor เนี่ยมีความสวยสดงดงามแล้วนะครับ ด้านในของห้องพักนะครับ ที่นี่เขามีทั้งหมด หก ห้องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปดูแต่ละห้องแบบครบจัดเต็มเลยนะครับ มาชมกันที่ห้องแรกนะครับ ห้องนี้เป็นโทนสีฟ้านะครับ กับห้องที่มีชื่อว่า Classic Whiskey Soul ครับ บรรยากาศภายในห้องนะครับ มีทั้งหมด สอง ชั้นนะครับ แล้วก็การตกแต่งเนี่ยจะเป็นกระจกสีนะครับ สวยทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ โดยเฉพาะตอนกลางวันนะครับ เวลาแสงอาทิตย์ส่องมานะครับ จะส่งผ่านตัวกระจกสีนะครับ ทำให้เห็นสีสันนะครับ ของในภายในห้อง แล้วก็จากตัวห้องเนี่ยครับ เขาจะมีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับ ที่เชื่อมกันระหว่างห้องนี้กับอีกหนึ่งห้องนะครับ สามารถมาจอยกันได้เลยนะครับ และไฮไลท์ของห้องนี้นะครับบริเวณชั้นสองนะครับเขาจะเป็นห้องที่แบบดูดาวนะครับ ดูออกแนว space space หน่อยนะครับ กับแสงไฟ blue light อยากจะบอกว่าห้องเนี่ยผมโคตรชอบเลยนะฮะสวยมากๆเลย และส่วนห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ที่มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะครับ แล้วก็ภายในห้องน้ำเนี่ยเขาจะมี bathtub นะครับเป็นอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ที่เห็นวิวด้านนอกแบบโรแมนติกสุดๆ และหนึ่งห้องนะครับสำหรับสาวๆสายหวานๆนะครับ ห้องนี้ตกแต่งด้วยสีชมพูแบบพาสเทลนะครับ แล้วก็มีนีออนสีชมพูนะครับ กับห้องที่มีชื่อว่า Pink Lady Room ห้องนี้ครับ ทั้งหมด หก ห้องนะครับ เป็นห้อง Master Room ขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะห้อง Pink Lady Room ห้องนี้นะครับ เขาจะมี สอง เตียง King Size นะครับ สามารถนอนได้ทั้งหมด สี่ ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีจุดชิลเอาท์ถ่ายรูปต่างๆนะครับสำหรับสาวๆสายหวานนะครับต้องชอบแน่ๆครับ ห้องนี้เรียกว่าจัดจ้านนะครับ แล้วก็ตั้งอยู่บริเวณชั้น สอง ของตัวบ้านพูลวิลล่าที่นี่ครับ ห้อง Pink Lady Room ห้องนี้นะครับ สามารถยื่นออกไปบริเวณชานนะครับ สามารถมองจากด้านบนลงไปข้างล่างบริเวณ outdoor นะครับ ก็สามารถชมวิวนะครับ สวยๆ ชิคๆได้นะครับ และอีกหนึ่งห้องนะครับที่อยู่บริเวณชั้นสองนะครับเป็นห้อง Master Room ขนาดใหญ่เช่นกันนะครับที่มีโทนสีแบบสีน้ำตาลนะครับคุมโทนนะครับมีความสุขุมลุ่มลึกนะครับประกอบไปด้วยศิลปะที่แนบอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับและห้องนี้ครับมีชื่อว่า Espresso Martini นะครับห้องนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อนะครับสระว่ายน้ำกับอีกหนึ่งห้องนะครับเป็นห้องสีฟ้าเชื่อมต่อกับห้อง Classic Whisky Store นะครับ Espresso Martini Room ห้องนี้นะครับเป็นห้อง Master Room ขนาดใหญ่ไม่แพ้กับ หก ห้องที่อยู่ในนี้นะครับแล้วก็ห้องนี้มีการที่จัดสรรนะครับพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวครับภายในห้องน้ำนะครับเขาจะมีเป็น bathtub อ่างอาบน้ำเช่นเดียวกันนะครับ มาต่อกันอีกหนึ่งห้องครับเป็นห้องโทนสีแดงที่ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งนะครับห้องนี้มีชื่อว่า Manhattan Room นะครับเป็นห้องที่มีความกว้างขวาง Master Room ใหญ่อีกหนึ่งห้องนะครับแล้วก็มีการตกแต่งเฉดสีเป็นสีแดงนะครับบริเวณด้านหน้านะครับของตัวเตียงเนี้ยสามารถมองเห็นวิวด้านนอกที่เป็นโซน outdoor สามารถดูแบบชิลๆได้นะครับ มาต่อกันอีกห้องนะครับ เป็นห้องโทนสีฟ้านะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า Blue Hawaii Room ครับ เป็นห้องขนาดใหญ่ไม่แพ้ห้องอื่นๆนะครับ แล้วก็ห้องนี้ตกแต่งโทนสีฟ้าๆนะครับ มีจอทีวีขนาดใหญ่ มีจุดเป็นโซฟานั่งเล่นนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ ตัวเตียงเนี่ยสามารถมองวิวได้แบบโปร่งโล่งสบาย แล้วที่นี่นะครับเขาจะมีเป็นสระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่ภายในห้องด้วยนะครับ สามารถนอนเตียงแบบ king size ได้แบบสบายๆเลยทีเดียวครับ ภายในห้องนะครับเขาจะมี bathtub อ่างอาบน้ำเช่นกันนะครับ แล้วก็ห้องนี้นะครับอยากจะบอกว่าตัว bathtub เนี่ยอ่างอาบน้ำเนี่ยสามารถมองเงยเข้าไปนะครับ เป็นแบบบริเวณแบบโซน outdoor ที่สามารถเห็นแสงส่องมาได้แบบเต็มๆนะครับ ยิ่งตอนกลางคืนนะครับ สามารถนอนดูดาวได้แบบชิลๆเลย ด้านนอกนะครับของห้องบลูฮาวายที่นี่ครับเขาจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ข้างๆกับสระว่ายน้ำเขาจะมีเป็นสวนด้วยนะครับ จัดสวนเล็กๆเอาไว้นั่งชิลนะครับอยากจะบอกว่าเป็นห้องที่แบบสวยอีกห้องนึงครับ คือสวยทุกห้องนะ แต่ห้องเนี้ยก็จะแบบตกแต่งโทนสีฟ้า หรือผมอาจจะชอบสีฟ้าเป็นพิเศษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ และบริเวณชั้นสองนะครับ ก่อนที่เราจะพาเพื่อนๆไปอีกห้องนึงครับ ด้านบนเขาจะมีเป็นซุ้มนะครับ ไว้นั่งชิลๆคุยกันนะครับ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่เนี่ยตั้งแต่เดินผ่านมาทุกมุมเนี่ยถ่ายรูปสวยจริงๆครับ เหมือนเราไปคาเฟ่หลายๆที่นะครับ รวมไว้ที่นี่ที่เดียวเลยครับ และอีกห้องนึงนะครับสำหรับสายเขียวต้องห้ามพลาดนะครับ ห้องนี้มีชื่อว่า Mint Julep Room นะครับ เป็นห้อง Master Room ขนาดใหญ่เช่นกันนะครับ อยู่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านครับ จะบอกว่าห้องนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าห้องนี้คือจะแบบตกแต่งได้แบบมีความสวยเรื่องของสีสันนะครับ แล้วก็วิวต่างๆนะครับของตัวห้องนะครับ แล้วก็ภายในห้องเนี่ยเขามีการจัดดีไซน์ต่างๆนะครับแม้กระทั่งตัวพื้นห้องเนี่ยครับเขามีการเทพื้นห้องให้ลาดขึ้นไปบนผนังนะครับ เป็นสไตล์ของเขานะครับ ให้ความรู้สึกแบบว่ามันไม่มีที่สิ้นสุดอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ในส่วนของห้องน้ำครับตกแต่งด้วยสีโทนแบบอบอุ่นสุขุมลุ่มลึก ยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกนะฮะ คุณผู้ชมลองดูอะไรกันว่าสวยจริงๆครับ หลังจากชมห้องพักครบเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมด หก ห้องด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมนะครับ Night Flight นะครับของที่พักพูลวิลล่าที่นี่นะครับว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาให้คุณผู้ชมนะครับไปดูพร้อมกับผมกับอ้วนด้วยนะครับ ว่าที่เนี่ยเขามีกิมมิคต่างๆนะครับ รวมถึงของใช้ที่เรียกได้ว่าเอาแค่ชุดเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะครับ นอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวทางพูลวิลล่านะครับ The Hidden Gem Pool Villa ที่เนี่ยเขาจัดให้อย่างสาสมใจทีเดียวครับ และนี่คือความ Luxury ของ The Hidden Gem Luxury Pool Villa ใครที่อยากตามรอยกันนะครับ มาเลยที่นี่จุได้ถึง สามสิบ คน
นี่ครับ
อันนี้มีอะไรบ้าง
นี่ก็จะเป็นพวกเกมต่างๆ นี่มีบิงโก มีเกมคำต้องห้ามด้วย นี่ผีถ้วยแก้ว
อ่าใช่
โหนี่จริง จี ที เอ
เขาจัดแบบดีมากเลยเนอะและในตู้นี่คือหยิบมาเล่นได้หมดเลยนะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ ก็จะมีไฟนะเผื่อแบบเรามีปาร์ตี้กัน
เฮ้ยนี่มันคือนิทานใช่ไหม
ใช่ครับเอาไปอ่านเผื่อใครมากับลูกอะไรอย่างงี้ไหม
เฮ้ยอ้วนนี่มีสายตี้ด้วยสายตี้นี่มี่ไฟวุบวับวิบวับ
อ่า ใช ไฟ มันจะแสบตานะ
เออมา
ดูตู้ถัดไป อันนี้อะไร อ๋ออันนี้ก็จะมีแบบว่ากระดาษทิชชู่สำรองเนาะ
ไหนเปิดไม่เห็น เอออันนี้อันนี้เป็นไฟฉายแล้วไปทำพ็อปได้นะทุกคน
มีไฟสำรอง อ่า
แล้วก็
มีทุงมีฐานด้วย
เขาใส่ใจมากเลยนะเราจะมีซอฟเฟลด้วย
ยากันยุง
แล้วก็ทิชชู่ทิชชู่เนี่ยคือไม่พอก็จัดเพิ่มได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ตู้สุดท้ายมีตู้เลย
นี่จะเป็นพวกอันนี้สบู่ยา มีพวกนี้ครับ
อ๋อมีพวก
ใครเป็นหงเป็นแผลปลั๊กฟงปลั๊กไฟ
อ่าครบเลยแล้วก็นี่เป็น อะไรเขาเรียกอะไร
น้ำยาสระผมอะไรพวกนี้ปะ
สระผมใช่กับ
อ่า อาบน้ำอ่า
อะไรอาบน้ำ คืออย่างที่บอกว่าที่เนี่ยเขา สามารถเข้าพักได้ถึงสามสิบคน
ใช่ครับ
นะครับเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะฮะ
แล้วความจุเยอะมาก อันนี้มีไหม
แถมอีกสักหน่อยอันนี้ตู้เปล่าแล้วนะ
อ๋ออันนี้ไม่มีแล้วโอเค เผื่อไปเก็บของครับ ไปเดี๋ยวเราไป
ถ้าใครที่สนใจอยากจะมาพักที่นี่ก็ The Hidden Gem Luxury Pool Villa
สุดยอดมากจริงๆหรูหรามาก
สุดจริงนะครับเป็นแบบที่พักที่แบบแนะนำมากๆเลย ไปเดี๋ยวเราจะดูห้องอื่นก่อน
ไปไปดูโซนอื่นกันต่อ
ครับ เป็นไงว่าตอนนี้
ตอนนี้ก็ที่ถึงที่พักนะครับ ตอนมืดแล้วนะ ตอนที่นี่เขาจะ แสงสีก็คือจะสวยมาก โอ้วันนี้มีห้อง มีมีกีตาร์มีห้องไวน์อยู่เนี่ย
เออมีห้องวายด้วย
ชิลๆมากข้างนอกก็
แล้ว
ออกมาแบบ
มัน อันนี้คือเขาขายนะ
เขาขายครับขวดละเจ็ดร้อยห้าสิบมั้ง
เออ เชียงอะไรฮะ
ใช่
ลองยัง
<laughs>
<laughs> แล้วดู ที่เมื่อกี้ถ่ายไป
ใช่ดูดิ
โคตรสวย
โหบรรยากาศคือแบบ
เขาชนะรางวัลด้วยนะปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่ใช่ครับอันนี้เป็นแบบเกี่ยวกับการตกแต่งดีไซน์อะไรใช่ไหมอ่าของที่พักครับ
อ่า แต่เมื่อกี้ไฟข้างบนเปลี่ยนไปแล้วไฟข้างบนจะเป็นสีม่วงนะครับ
มี มีระบงระเบียง
เดี๋ยวไปดูชั้นบนอีกชั้นบนจะมี สระว่ายน้ำด้วย
จะพาไปดูกัน
อ่ะไป
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกัน โหดูแค่ตรงนี้ทางขึ้นก็
สวยมากอ่ะ
ใช่ครับ
คือเนี่ยเขาใส่ใจในรายละเอียดมากเลยนะเดี๋ยวตอนเช้าอ่ะ
มันจะแสงมันจะทะลุช่องออกมา
เออมีความอาร์ตอีก
ใช่
ห้องนี้ไม่ใช่ดิ พูลวิลล่าที่เนี่ย ใหญ่มาก
อ่านี่ขึ้นมาก็ฝั่งขวาก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวอีกครับ อืม
สวยจริง อันนี้ปิดไฟไปเมื่อกี้นะ
ใช่ครับ
ถ้าเห็นใน footage มันจะเป็นแบบไฟแบบสีสีเปลี่ยน
ใช่เดี๋ยวให้เรามี footage ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืม
สำหรับวันนี้ก็คือแบบ นั่งปาร์ตี้แล้วก็ชมเล่นน้ำกันได้
ครับ นี่ขนาดเรามาเยอะนะห้องยังเหลือ
ใช่ครับ ก็คือเขาบรรจุคนอย่างที่บอกอะรองรับถึงสามสิบคนเลยใช่อันนี้เป็นรูปเจ้าของเขานะครับ
ดูตรงนี้น่ารักมากเลยชอบตรงเนี้ย ใช่เหรอ
ใช่ครับเจ้าของใช่พี่เขาที่เราเจอเมื่อเช้า
จริงเหรอ มุกปะเนี่ย
จริงๆเนี่ยที่เป็นตาพิษเหล็กดัดฟันนะครับ
ทุกคนดูกันคนพูดจริงไม่ได้ดูหน้า
อ่า จริงๆอ่ะโหนี่เอกลักษณ์ถูก
แต่มองตาผู้คุณผู้ชมดิอืม
จึงชัวร์เดี๋ยวคอยดู เราไม่ได้ถ่ายรูปพี่เจ้าของไว้ให้แต่ว่าเขามีรีวิวอยู่
เออ
จริง
ก็เดี๋ยวไปไหนไปไหนต่อ
ขึ้นไปดาดฟ้ากัน
โอเค
อ่า นี่
อันนี้ไม่ใช่ด่านฟ้ามันเป็นห้องอวกาศ
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้ก็จะมี
เออ
ทุกห้องเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในตัว แล้วก็เหมือนจะมี
อ๋อห้องน้ำ
แบบสระว่ายน้ำหรือที่อาบน้ำในตัวนะครับ ไปขึ้นข้างบนกัน
แต่ห้องเนี้ยคือจะบอกว่าโคตรสวยอีกห้องหนึ่ง
ใช่แต่ตอนขึ้นต้องระวังนะครับเป็นกระจกนะเผื่อ
สำหรับผู้ชายอ่ะชอบนะส่วนส่วนตัวพี่ชอบนะไปเป็นห้องอวกาศห้องจักรวาลอะไรพวกเนี้ย
ใช่ อ๋อ
ดูเป็นสเปซดี
นี
สุดยอด่
โอ้โห อันนี้ไม่ไม่รู้ว่าคนเห็นดาวไหมครับ
เอ๊ะแต่มันคุ้นๆเหมือนอ้วนเคยพาน้องมาที่ห้องนี้ป่ะ
โอ้โหตรงเนี้ยแล้วแบบ
หืม
คือเรานอนดูดาวกันได้เลยอ่ะ
เนี่ยดาวไหน
ใช่เนี่ยครับ นอนดูดาวกันได้เลยอ่ะ สุดยอดมาก
โอ้โห
ไม่เท่านั้นนี่สำหรับใครที่แบบสามารถแบบมีงานที่ต้องมาทำด้วย
อ๋อมีโต๊ะเออมีโต๊ะทำงานนี่ว่า
ใช่ มีต้องไปทำงานได้ด้วย คือเราก็มาเที่ยวพักผ่อนแล้วเราก็ยังเคลียร์งานได้ด้วยครับ
อืม
อันนี้สุดยอดมากเห็นไหมตอนนี้ก็มี
พาไปดูห้องน้ำสักนิดนึงป่ะ
ห้องน้ำส่วนตัวอีกแล้ว
โหห้องนี้สวยสวยมากอะมันเป็นแบบ
โอเคโหนี่เป็นถึงห้องแต่งตัวไปด้วย
บลูไลท์อะ
ใหญ่มาก มีอ่าง
มีอ่างจากุชี่ป่ะ
จากุชี่อยู่แล้วครับ
อุ้ยมันเห็นข้างนอกด้วยนี่หว่า
ใช่ เป็นไง
สุด
มาบ้านพักที่นี่คือแบบครบครบจบทุกอย่าง ไปเราไปดูห้องอื่นกันต่อครับ จุดไฮไลท์มันอยู่ตรงไฟนะพี่อ้ำ
นี่มันกี่โมงแล้วดึกแล้ว
หรอ
เออ
เนี่ย
อันนี้ทางอุโมงค์ก็ถ่ายไปแล้ว
อ่า
แต่สวยจริง
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ครับ แต่อันนี้เราให้อยากดูตอนกลางคืนบ้างนะครับเพราะว่าถ้าตอนมีไฟมันสวยเหมือนกันเพราะว่ากลางวันเรามีการถ่าย footage ไว้ให้ดูแล้วด้วย
ใช่
นะครับอันนี้เดินไปทะลุไปทะลุไปนี่ไปห้องอีกนะครับตอนนี้ทุกคนงงกันไหมว่ามีกี่ห้องกันแน่ ในบ้านหลังนี้ก็คือมีห้อง เหมือนเคยเป็นห้องลับไปตรงนี้เจอตรงนี้ไปตรงนี้เจอตรงนี้
นี่เป็นห้องเขียวมีคนอยู่เปล่า
นี่ครับไม่มีครับผม นี
ห้องสายเขีย่ว
ใส่เขียวนะครับ ดูดิ ทุกห้องเขาก็แต่งแบบเป็นโทน
มันจะแบบดูแบบ เขียวๆคุณผู้ชม
ใส่เขียวได้ต้องเติมห้องนี้ถ้ามานี่ต้องเติม
แน่นอนนี่มีความรู้ใหม่คือเขาออกแบบดีไซน์ห้องเห็นพื้นตรงนี้ไหม
ยังไงครับ อ่าครับ
เนี่ยเขาบอกว่าให้พื้นเนี่ยมันยกระดับขึ้นไป
เรื่องแสงอ๋อ
แบบดูแบบร่องรอย
อ่าอ่าอ่า นี่ มีรอยโค้ง
อืม
เป็นวงมาโอ้โห
เขาเล่นไฟเล่นอะไรพวกนี้ดีนะ
อ่าถ้าเราแบบส่วนตัวเราก็ปิดม่านแล้วตอนเช้าคือแสงจะเข้ามาที่ช่องนี้เลยเนี่ย นะครับ
อ่าฮะ
ใช่ว่าน่าจะสวยน่าดูนะ
ไหนเดี๋ยวลองลองลองปิดไปปิดมาเนี่ย เหมือนเหมือนเหมือนหนังเหมือนหนังตะลุงเลยวะ
เหมือนยังไง ใช่ตึงแชร์ตึงแชร์ อ่า ประมาณนี้ครับก็เหมือนเดิมมีอ่างจากุชี่เหมือนเดิม
มาห้องน้ำ
นี่
ก็สวยทุกห้องครับคุณผู้ชม
แล้วห้องน้ำแต่ละห้องไม่ได้แคบๆนะครับหูกว้างนะครับเนี่ย
ใหญ่จริง
ใช่ คือแบบ ถือว่ากว้างขวางมาก
ก็ห้องนี้จะเอาจริงๆนะถ้าพูดถึงตามจริงก็น่าจะนอนได้ สี่คนไหม
อ่า
เตียงใหญ่มาก
ใช่
แล้วก็มีโซฟาด้วย ก็ประมาณนี้เนาะ
ครบจบจริง
เดี๋ยวช่วงเช้าก็จะพาไปดูช่วงเช้าบรรยากาศตอนเช้าอีกทีหนึ่ง
ๆครับผม ไปกัน
และทั้งหมดนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทริปของที่พักนะครับที่ชิวชีวาอยากจะแนะนำนะครับกับ The Hidden Gem Pool Villa พัทยานะครับเป็นที่พักสไตล์ Pool Villa แบบ Luxury นะครับใครที่อยากจะมาจัดปาร์ตี้นะครับหรือจะมา outing กันนะครับก็อย่าลืมมาพักที่นี่นะครับเป็นที่พักเปิดใหม่จริงๆนะครับแล้วก็เจ้าของครับคุณกายอัธยาศัยดีมากๆ friendly สุดๆนะครับแล้วก็อย่าลืม cap นะครับภาพจากช่องชิวชีวาให้คุณกายดูนะครับเผื่อมีอะไรพิเศษนะครับหรือมีกีมิกอะไรจากคุณกายนะครับก็เป็นสุดพิเศษจากทางช่องชิวชีวานั่นเองครับแล้วก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ อี พี หน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปชมที่พักไปกินไปเที่ยวที่ไหนร้านลงร้านลับที่ไหนนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับกับช่อง Chillcheeva และพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ เจอกันครับ